เฮ้ย Oh my god ลามะเราได้ที่หนึ่งเลยเนี่ยสวัสดีค่ะพี่ขวัญแคซี่ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Build Battle กันอีกแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนไปเล่นกันเลยดีกว่า มาแล้วค่ะ มีโจทย์อะไรบ้าง ไฟ ปีก bird นก hammer ค้อนนะคะ pogo stick คืออะไรอะ chicken อ๋อเอา bird ละกัน bird ได้ไหมขอ bird ขอ bird เออ word bird word bird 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 อยากสร้าง bird นี่แหละ <laughs> super word ไปเลยค่ะทุกคน ก็อยากสร้างนกไม่ได้ไงเออไม่เข้าใจกันเลยอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะสร้างนกกันดีกว่านะทุกคน ก่อนอื่นเดี๋ยวจะสร้างกิ่งไม้ก่อน <laughs> ให้แบบว่านกเกาะอยู่บนกิ่งไม้นะทุกคนไหนขอกิ่งไม้ก่อนเป็นท่อนไม้มาแป๊บหนึ่งนะเราต้องทำแบบเป็นต้นไม้ทำเองโอเค แล้วเราก็จะทำกิ่งไม้ออกมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะให้นกแบบว่าเกาะอยู่นะคะทุกคนส่วนต้นไม้ของเราก็สูงกว่านี้นิดนึงค่ะโหแล้วต้องมานั่งทำใบไม้อีกยากเลยทุกคนงานยากเลยเนี่ยอันเนี้ยงานยากเลย <laughs> วางแบบวางมั่วๆไปเลยละกันนะใบไม้คือแบบว่าไม่ต้อง ปานีตมากวางมั่วๆมันก็กลายเป็นต้นไม้ไม่ต้องตกใจว่าทำไมต้นไม้มันต้นใหญ่ขนาดนี้วางให้มันดูเป็นต้นไม้ก่อน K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  เฮ้ยสวยสวยสวยโอเคต้นไม้ออกมาอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นใบไม้ด้วยค่ะทุกคนมีใบไม้ตรงนี้ด้วยโอเคเลยสวยเลยนกของเราเนี่ยจะสร้างนกอะไรดีเนี่ยทุกคน <laughs> จะสร้างนกเป็นไก่หรือเปล่าก่อนตอนเนี้ย <laughs> จะสร้างนกเป็นไก่ก่อนไหมเดี๋ยวกำลังคิดอยู่นะอาจจะเป็นสีแดงแล้วกันค่ะทุกคนน่าทำนกสีแดงใช่ไหมใน Minecraft มันก็ต้องเป็นนกสีแดงแหละโอเคใช้สีแดงแล้วก็มีสีดำแล้วก็มีสีขาวปีกเราจะใช้สีฟ้าและกันเพื่อความสวยงามของน้องนกของเรานั่นเองนะเป็นขานกเกาะอยู่ <laughs> ตัวนกก็ตัวใหญ่มากเลยอะทุกคนไม่บอกก็คือแบบว่าคิดว่าเป็นนกยักษ์อะไรเงี้ยโอเคอันนี้ก็จะต้องเป็นปีกนกนะคะนกตัวใหญ่มากแค่นั้น เฮ้ยแล้วแบบมีรูปร่างดูเป็นนก <laughs> เป็นนกหรือเปล่าหน้าของนกก็แบบบานๆออกมานิดนึงบานๆออกมานิดนึง ใส่เพิ่มอีกขั้นนึงให้ดูแบบมีอะไรเอ้ยน่ารักอยู่นะ ได้อยู่แต่ <laughs> นกตัวใหญ่มากนกตัวใหญ่มากแค่นั้นแหละทุกคนนกคือแบบว่าตัวเบ้งมากมีหงอนนก หงอนนกหงอนนกอันนี้หงอนนกนะไม่ต้องตกใจนกแบบโมฮอค <laughs> น้องจะดูไม่อ้วนเราอยากให้นกของเราแบบดูอ้วน <laughs> นกตลกไหมอะปีกมันสีโอเคไหมอะโอ้ยทุกคนไม่ทันแล้ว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 เปลี่ยนพื้นก่อนเลยละกันเฮ้ยก็ได้อยู่นะก็น่ารักอยู่ก็ดูแบบเป็นนกที่แบบว่าดูน่ารักอยู่ค่ะทุกคน ได้อยู่ แล้วลืมหางนกวะลืมหางนกอ่ะ เออหาง <laughs> เติมหางให้นิดนึงว้าย <laughs> อันนี้มันไก่กุ๊กกุ๊กก็หรือเปล่า <laughs> อันนี้มันไก่กุ๊กกุ๊กก็ให้โอเคละกันแต่ก็ดูน่ารักอยู่นะ นกที่ทำเป็นไก่ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อ๋อเป็นนกรักกัน อุ้ยน่ารัก อันนี้เป็นนกสีฟ้า เออ สร้างแบบนี้ก็ดูน่ารักดีนะทุกคน แต่ก็ดูแบบคล้ายไก่นิดนึง <laughs> แต่ก็น่ารักอยู่ น่ารัก เอ๊ะ นกเราแบบ โคตรจะหล่อ โคตรจะหล่อเท่ โคตรจะหล่อเท่ ต้องโหวตนะ โคตรจะหล่อเท่ขนาดเนี้ย <laughs> ว้าย อันนี้มันไก่กุ๊กกุ๊ก อุ้ย แต่เขาน่าสร้างสวยมากเลยอะทุกคน แต่เขาสร้างไม่ถูกปะ เขาไม่สร้างไม่ถูกโจทย์ปะ มัน bird อะ ไม่ใช่ไก่อะ ไม่ใช่ chicken อะ โอ้โห อุ้ย คนนี้เราทำใหญ่มากเลยอะ ไม่ทันให้โอเคละกัน ยังไม่มีหน้าไก่เลย มีแค่ตัวไก่ <laughs> อันนี้สรุปคือฝรั่ง เอ้ย เอ้ย อันนี้นก อันนี้สวย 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 โอ้โห อันนี้ ทุกคนให้ epic ไปเลย อันนี้สวยมาก เอ้ย นี่อะไรนกสีแดง คือแบบกำลังทำแต่ว่ามันยังทำไม่เสร็จหรือเปล่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แต่เป็นนกที่แบบว่าหน้าตาแปลกๆนิดนึง เอ้ย คนนี้คิดเหมือนเราเลย คนนี้ก็ให้โอเคละกัน ว้า คนนี้เขากำลังทำแต่ว่าทำไม่ทันหรือเปล่า เป็นนกสีขาวที่คล้ายๆกับไก่ แต่ว่าน่ารักค่ะทุกคนให้กูด สวยสวยนี่สวย อันนี้นก <laughs> โอ๊ย ทำไมเท้าใหญ่จังอ่ะ อันนี้ให้โอเคแล้วกลายเป็นดูผิดรูปนิดนึง เฮ้ย และผมได้ที่หนึ่ง <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วู้ฮู้ นกผมได้ที่หนึ่งครับ ได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะ ได้คะแนน106หรอ โอ้สุดยอด มาแล้วค่ะ มีโจทย์ camera มี crab มี snail นะคะ แล้วก็ breakfast แล้วก็ bug ค่ะทุกคน crab ละกัน crab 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 <laughs> เย้ แล้วเราก็ได้สร้างปูจริงๆด้วยค่ะทุกคน crab ของเราฮู้มา เดี๋ยวเราจะสร้าง crab กันดีกว่านะคะทุกคน crab ของเราเราจะใช้เป็นสีส้มหรือสีแดงดีอะมันก็ได้ทั้งสองสีอะทุกคน แล้วแต่ชอบ เอาจริงๆเอา crab มันจะต้องอยู่บนชายหาดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพื้นของเราให้เป็นแบบว่าทรายก่อนแล้วกันนะคะทุกคน เป็นทรายก่อนแล้วกัน จริงๆอยากจะทำให้แบบครึ่งหนึ่งเป็นน้ำด้วยนะเนี่ย แต่ว่าอาจจะขี้เกียจค่ะทุกคน <laughs> ด้วยความที่น่าจะขี้เกียจแล้วแหละทุกคนจริง เราจะสร้างปูแบบไหนดีเนี่ย เอาเป็นปูสีแดงแล้วกันค่ะทุกคน เป็น crab สีแดงแล้วกันเนาะ จะทำปูตัวเบลเลอร์เลยดีไหม <laughs> ทำปูตัวเบลเลอร์ ปูมันมีกี่ขา อันเนี้ยยากแล้วทุกคน ปูมีกี่ขาคะนักเรียน สอนไม่เคยจำนะนักเรียน ก็จำไม่ได้นะคะคุณครู ปูมันมีกี่ขาล่ะคะคุณครู จำไม่ได้จริงๆนะทุกคน ทำไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนนะ อาจจะแบบว่าออกมาดูดีเองละมั้ง เราจะทำเป็นปูตัวเบลเลอร์เลยนะคะทุกคน ปูตัวใหญ่มากง่า แล้วก็จะทำขาปู ทำขาปูออกมาก่อน เอ้ย ปูมันมีกี่ขานี่สรุปด้วยแหละทุกคนทำขาหน้าออกมาก่อน แล้วก็มีขาข้างๆด้วยใช่ไหมต้องมีขาข้างๆด้วย แล้วก็ขาหลังขาหลัง สรุปปูมีกี่ขาวะทุกคน6ป่ะแต่ตอนนี้พี่ทำแบบน่าจะ8แล้วเนี่ย ปูขาเยอะไปไหมเฮ้ไม่เยอะหรอกแอบเอาจริงๆก็แอบดูเยอะนะทุกคนขามันเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วทำตัวปูก่อนตรงนี้ละกันตาของมันจะแบบเล็กๆใช่ไหมเดี๋ยวเราเอาไอเนี่ยเป็นตาละกันหาปุ่มที่ดูแบบสีดำๆเป็นตาให้มันนี่ <laughs> ตาปู นี้ได้ไหมนี้ได้ไหมตาเล็กไปไหมเพราะฉะนั้นเราเอาเป็นสีดำไปเลยดีกว่าให้แบบเป็นตาปูนี่ตาปู ปูเรามันบ้องแบ๊วจังเดี๋ยวจะทำปากให้ปูด้วย <laughs> ทำปากให้ปูสุดน่ารักนี่เป็นปากปูมันเหมือนปูไหมวะทุกคน <laughs> มันเหมือนปูไหมก่อนได้แหละปูก็หน้าตาประมาณนี้ป่ะทุกคนใช่ปะปูก็หน้าตาประมาณนี้แหละอ๋อเราลืมอีกอย่างหนึ่งคือกล้ามมันนะทุกคนกล้ามปูกล้ามปูปูก็กล้ามใหญ่นิดนึง อ่ะกล้ามปูประมาณนี้เฮ้ยเหมือนปูยกน้ำหนักเลยทุกคนเดี๋ยวนะ1 2 3 3แล้วค่อยตัดขึ้น1 2 3แล้วก็ตัดขึ้นแบบนี้มีกล้ามแบบนี้เฮ้ยโคตรจะเท่เท่ากันไหมก่อน1 2 3แล้วก็อันที่4โอเค1 2 3อันที่4โอเคเท่ากันแล้วปูเราน่ารักไหม <laughs> ปูเราน่ารักอยู่นะทุกคนเพิ่มอะไรอีกดีอ่ะ particle เอา particle หัวใจให้มันดูน่ารักละกันนะคะจังหวะนี้นะใส่ particle ให้มันดูแบบว่ามุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนิดนึง นี่เป็นปูที่แบบว่าอยู่ตรงทะเลค่ะทุกคน <laughs> ทะเลไม่ได้อยู่ตรงทราย ปูอยู่ตรงทราย ไปฮะไปโหวตกันดีกว่าเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อันนี้ให้โอเคให้โอเคยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่วันนี้เขาสร้างแบบเป็นสร้างพื้นที่สวยมากเลยอ่ะ They are crabs I promise แล้วแคปอยู่ไหน ยังหาปูไม่เจอโอ้ยนี่มันซุปเปอร์ปู ว้าว โอเคแล้วกันทุกคนโอ้โหดูตาตาคือแบบตาใหญ่มากเฮ้ยมีคนโหวต Legendary คนนี้ก็ชนะแล้วมั้งเนี่ยดูทรงอ่ะ <laughs> คนนี้ก็ชนะแล้วเฮ้ยอันนี้ปูของใครเอ้ยอันนี้ก็ดูเป็นปูอยู่นะทุกคนให้โอเคละกันเฮ้ยชอบอ่ะตาแบบนี้ดูน่ารักดีเนาะอันนี้ก็ปูอ่ะให้โอเคค่ะทุกคนยังไม่ค่อยมีองค์ประกอบอย่างอื่นเท่าไหร่นะเฮ้ยปูตัวใหญ่มากสีแดง ให้โอเคให้โอเคยังไม่สวยยังไม่สวยสำหรับของพี่คือแบบไม่สวย ปูพี่ มันดูปูเด็กมากเลยอ่ะทุกคน ปูเรามันดูแบบเป็นปูแบบแลบลิ้นอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเฮ้ยอันนี้มันดูเหมือนปลาเฮ้ยอันนี้เป็นปูเหมือนกันเขาดูสร้างง่ายดีนะทุกคนแต่มันก็ดูเป็นปูเนาะดูน่ารักดีเฮ้ยปูคนนี้โหตัวบะเอกเลยไม่โอเคอะทุกคนยังไม่มีคนไหนสวยเลยอะเฮ้ยอันนี้แบบว่าจัดไปค่ะให้กูดคนนี้ให้กูดเลยปูที่อยู่ในทะเลในน้ำถือว่าองค์ประกอบเยอะค่ะโอ้ยปูไม้ปะเนี่ยเออนั่นมันคือปูม้าน่าจะปูม้าปูไม้ปูไม้ <laughs> คนนี้ที่1เราได้ที่3ค่ะทุกคนคะแนน61 <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ปูเราแบบน่ารักอยู่ใช่ไหมล่ะโอเคมีโจทย์อะไรบ้าง llama sponge castle swing แล้วก็ moon ค่ะทุกคนลามะได้ปะอยากสร้างลามะโอ้ไม่เอาปราสาทได้ไหมขอลามะนี่แหละ <laughs> super vote มาเลยครับจังหวะเนี้ยขอลามะละกันนะ ลามะน่ารักจะตายทำไมไม่อยากสร้างลามะกันน่ะลามะเราจะทำเป็นสีขาวค่ะทุกคนเพราะว่าน้องมีสีขาวอยู่แล้วแหละใช่น้องสีขาวน่ารักโอเคเลือกสีขาวก่อนสีขาวแล้วก็มีสีดำที่น่าจะต้องใช้นะทุกคนสีขาวสีดำแล้วก็สีอะไรอีก เท้าน้องพี่จะใช้เป็นอันเนี้ยน่าจะได้ไม่ต้องทำใหญ่นะทุกคนบอกตัวเองว่าอย่าทำใหญ่เพราะไม่งั้นเราจะทำไม่ทันเฮ้ขาลามะเรามาแล้วไง ขาเรียวมากลามะเราเนี่ย <laughs> ตลกวะมีความตลกแต่ไม่เป็นไรประมาณนี้ค่ะทุกคนสูงประมาณนี้แล้วก็ทำหน้าน้องออกมาตรงนี้ก็จะเป็นตาน้องแล้วก็จะทำส่วน จมูกและปากออกมาก็คือตรงนี้เดี๋ยวเราจะหาบล็อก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 เล็กๆมาบล็อกอยู่ไหนนะ นี่ไงเป็น color เอาเป็นสีดำทำเป็นรูจมูกน้อง <laughs> รูจมูกน้องตลกอ่ะแล้วก็จะทำปากน้องเป็นสีชมพูน่ารัก นี่ <laughs> มันเป็นแค่ชมพูตรงเดียวมันสวยกว่าปะทุกคน เฮ้ยตลกเหมือนเดิมแหละเอาจริงคือตลกตรงจมูกน้องด้วยเนี่ยแหละทุกคนหูให้น้องหน่อยนึง <laughs> มันดูไม่ค่อยเหมือนลามะแฮะมันดูเหมือนนั่นมากกว่าทุกคนดูเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นึกไม่ออกเดี๋ยวเราใส่เสื้อให้น้องหน่อยละกันเอาเป็นสีฟ้า เพราะปกติมันก็จะมีลามะที่แบบว่ามีอานใช่ป่ะแล้วก็มีกล่องเราจะทำตรงนี้ให้มันดูเป็นกล่องเหมือนผ้าพันคอให้น้องลามะได้อบอุ่นน้องลามะมีหางไหมพี่ไม่เคยเห็นหางลามะแฮะไม่น่ามีปะ <laughs> แต่ลามะเราไม่ค่อยเหมือนลามะเท่าไหร่เลยอ่ะ ประมาณนี้ละกันเหมือนน้องแบบใส่อยู่โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำสีเขียวดูไม่ค่อยเหมือนลามะเท่าไหร่นะทุกคนดูให้มันเป็นลามะแล้วกันนะมันดูแบบดูไม่ค่อยเป็นลามะ มันดูไม่ค่อยเป็นลามะเท่าไหร่เลย อันนี้เหมือนคิ้วไม่เหมือนตาน้อง เสร็จแล้ว ลามะของเรา ว้าวน่ารักชะมุดเร็ว <laughs> คนแรกของเราลามะกำลังพ่นน้ำลายเอ้ยน่ารักนะ ให้กูดนี่ลามะสีขาวทำอะไรไม่ต้องทำยากแล้วทุกคน <laughs> อันนี้มันลามะหรือไดโนเสาร์เนี่ย ให้พูฟแล้วกันค่ะทุกคนมันดูไม่เหมือนลามะเลย นี่มันลามะเหรอเหมือนตัวกินมดเลยอะ <laughs> โนโหวตแล้วกันค่ะทุกคนเฮ้ยมีแบบตัวเด็กด้วย ให้โอเคให้โอเคมันดูไม่ค่อยเหมือนลามะเท่าไหร่เลยอ่ะนี่ก็น่ารักน่ารักน่ารักแบบเป็นลามะเวอร์ชั่นแบบว่าตัวเล็กตัวเล็กน่ารักมากเอ๊ะลามะของเราอ่ะดูเหมือนไหม เออลามะน่ารักจะตาย <laughs> ลามะน่ารักจะตายเฮ้ยอันนี้เป็นลามะสีน้ำตาลมี2ตัวแต่หน้าน้องดูตลกนิดนึงค่ะทุกคนเหมือนไอ้นั่นมากกว่าจิงโจ้นี่โอ้ตัวใหญ่นะให้ความแบบให้ความตัวใหญ่ไหมไม่ให้แล้วกันค่ะยังไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ยลามะอะไรเนี่ยหน้าตามงมิงชะมัดดูหน้าตาดิน่ารักชะมุดเร็วโอ้โอ้ my god อ่ะกูดค่ะทุกคนคือแบบตัวใหญ่มากเขาสร้างไวมากเลยอ่ะเป็นลามะสีดำเฮ้ย Oh my god ลามะเราได้ที่หนึ่งเหรอเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เหรอได้ที่หนึ่ง <laughs> โคตรเวอร์ได้กี่คะแนนอ่ะ72คะแนนค่ะทุกคนโคตรเวอร์ลามะได้ที่หนึ่ง <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Build Battle นั่นเองนะคะถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ